พบกับรายการยอดเชฟไทยทุกวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ เรียกว่าใกล้ถึงวันคริสต์มาสมาเต็มที่แล้วครับ ทางรายการก็เตรียมเมนูเรียกว่าฟิวชั่นคริสต์มาสมาฝากท่านผู้ชมกันครับ นม กระเทียมลงไปในหม้อนี้ใส่น้ำปลา เนื้อปูครับ โหระพาเลยครับ ไข่คน โอ้โห นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ กรรเชียงปูผัดใบโหระพากับไข่คนของเราครับ เมนูที่สองแล้วครับ เราจะทำแกงกะหรี่ไก่กับมันม่วงแล้วก็กะหล่ำปมครับ ไก่ผมเหลืองแล้วนี่ เหลืองกรอบแล้วเราก็พลิกอีกหน้าหนึ่งครับกะหล่ำปมครับ เราได้เรียบร้อย ผมก็จะเอาไก่ขึ้นมาครับ ตัวซอสของเขาจะมีมัน สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง